ไปส่องมาว่าเจอ brands หนึ่ง
ชุดต้องไม่ซ้ำเพราะว่าอะไรต้องลง ไอ จี คือเราจะไม่เอา brands อื่นมาปะปนคือเราจะต้องเป็นตัวเราเราคือเรา
อือฮึ สวัสดีค่ะออดี้อีฟนะคะคลิปที่แล้วมาเป็นคู่คลิปนี้ฉายเดี่ยววันนี้จะพาไปดูเทรนด์ในปัจจุบันนั่นก็คือกีฬา golf บอกเลยว่าแอบไปส่องมาว่าเจอ brands หนึ่งที่เป็นชุดกีฬา golf ที่น่ารักมากเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูชุดพาไปดู fashion แล้วก็พาไปเจอกับเจ้าของ brands ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับ
ค่ะอันนี้เป็นคุณเมี่ยงนะคะเป็นเจ้าของ
<laughs> ค่ะ
brands brand นี้นะคะแนะนำชื่อ brands ให้หน่อยได้ไหมคะ
โอเค เมี่ยงนะคะ เป็นเจ้าของ brands ชุด golf fashion นะคะ ชื่อว่า brands Birdie Bay นะคะ ก็อย่างที่เห็นนี้ค่ะ
แล้วก่อนก่อนที่จะมาทำเป็น brands ชุด golf ของตัวเองคือ
ก็ก่อนหน้านี้ทำเป็น brands ชุดไปทะเล ก็คือมีทั้งกระเป๋าชุดว่ายน้ำเสื้อคลุมทุกอย่างที่เกี่ยวกับทะเล
อืม
คือเป็น fashion ไปทะเลแบบจัดจ้านเลยแหละทีนี้ก็เจอโควิด
อืม
คนเขาไม่ไปทะเลกัน ห้ามไป
อืม
ก็เลยเออ พักอยู่บ้านมาสักพักก็เนี่ยค่ะ เปลี่ยนวงการมาทำ golf แต่ก็ยังเป็น
มาทำ golf
เออเสื้อผ้าเหมือนเดิม
อืม
อืม
แต่เท่าที่ดูส่วนใหญ่ชุด golf อ่ะจะมีความเรียบสีดำสีเรียบแต่ brands เนี้ยเป็น brands เดียวที่เห็นว่ามีความเป็น fashion มากๆใช่อันนี้เกิดจากความชอบ
อ๋อใช่ คือ คือบอกก่อนเลยว่าคือ Birdie Bay เนี่ยเป็น golf fashion ไม่ได้เป็น brands golf ที่เน้นแบบ performance อะไรอย่างงี้นะคะ
อือหือ
คือด้วยความที่ว่าคือคือเมี่ยงอะจบ fashion มา แล้วก็เอ่อตอนที่มาหัดเรียน golf อยู่ช่วงเดือนสองเดือนแรกอะเราก็เออถ่าย ไอ จี ศึกษาว่าเออจะตียังไงแต่งตัวยังไง คือตอนแรกก็ไม่เข้าใจ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ประเทศเกาหลีค่ะ คือตอนแรกเราก็บินไป shopping กะว่าเออเราจะซื้อเสื้อผ้ามาใส่แบบทุกทุก week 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 ไปถึงปุ๊บ เดินจับจับไปจับมาอืมดูราคาแล้วอ่ะโอเคโอเค แต่ว่าเราด้วยความเป็นเราอะไม่ว่าเราจะทำกีฬาอะไรก็ตามเราจะต้องแต่งตัวให้เต็มที่สุดเอออะไรเงี้ยเออต้องสวยต้องสวยที่สุด
ต้องเลิศต้องสวย
ชุดต้องไม่ซ้ำเพราะว่าอะไรต้องลง ไอ จี <laughs> เออคนก็เริ่มพูดใส่หูทำไมเราไม่ทำทำไมเราไม่ทำเองก็เออเริ่ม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 ที่จะแบบอืมทำเองแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะคือคำว่าเบอร์ดี้เนี่ยมันเป็นศัพท์ศัพท์หนึ่งในกีฬา
อ่าถูกต้อง เออ
golf
อ่า
อ่าอย่างเช่นการที่ตีได้สกอร์ต่างๆ มันจะใช้พวกสัตว์ต่างๆ มาเป็นคำเรียกอย่างซึ่งเบอร์ดี้มันเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็เอ่อ
อืม
Bay นี่ก็มาจากเหมือนแบบ baby อะค่ะ เหมือน Salt Bae อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม
ก็เลยเอามาต่อกันเป็น Birdie Bay เพราะว่าอยากจะให้โลโก้มันจำง่ายๆ โลโก้เป็น B กับ B สองตัว แล้วก็นอน
อืม
สเก็ตในหัวตอนอยู่เกาหลี กลับมาถึงไทยก็ลุยเลย หัวใจของกีฬา golf เนี่ยมันต้องดูมีความเป็นคุณหนูอะซึ่งจากที่เห็นก็คืออ่ะอาจจะเป็นแขนยาวเป็นคอตั้งเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่ากีฬา golf นี่มันมีกฎกติกาเยอะมาก เขาจะต้องบังคับให้เราแต่งตัวดี ดูเป็นคนตั้งใจแต่งตัว คือไม่ใช่ว่าใส่สบายๆเสื้อยืดกางเกงบอลอะไรเงี้ย
อ่า
เรียกว่าห้ามตีห้ามเข้าสนามเลย
ห้ามตี อันนี้ก็คือจะเป็นชุด golf ของผู้หญิงเลยซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ด้วยความที่ว่าปกติเนี่ยเอ่อทำแต่เสื้อผ้าผู้หญิงมาตลอด ไม่เคยทำเสื้อผ้าผู้ชายมาก่อนเลยในชีวิต เอ้ย คนพูดเยอะมากเลย มีชุดผู้ชายไหมมีชุดผู้ชายไหมพูดเยอะมาก จนแบบแต่แล้วฉันจะทำยังไงดี เพราะว่าเราจบ fashion ผู้หญิงมาโดยตรงนะก็เลยลองดูจนออกมาเป็นคอลเลกชันที่สองเพิ่มชุดผู้ชายขึ้นมา
อืม อืม
เออ ก็ประมาณนี้ใช่แล้วนี่เข้ากันเลย
มีความใส่เป็นคู่กันได้เลยผู้หญิงผู้ชายนอกจากผู้หญิงเขาจะชอบแต่งตัวกันอยู่แล้วใช่ไหมผู้ชายเขาก็ชอบ
ถูกต้อง
fashion เหมือนกัน
คือจะเล่าให้ฟังในกีฬา golf เนี่ยนะคะ เป็นกีฬาที่คนแต่งตัวมากจัดมาก อย่างคนที่เอ้ยเราเห็นอาจจะผู้ชายที่ปกติวันๆเนี่ยไม่ได้พิถีพิถันในการแต่งตัวมากนะ เวลาเขาไปตี golf อะ
อือหือ
เขาจะแต่งตัวดีที่สุดเป็นอย่างนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะมองไม่ออกว่าเขาตั้งใจแต่จริงๆแล้วเสื้อผ้ากางเกงทุกอย่างคือมันต้องเป็น brands golf แล้วก็ตั้งใจในการแต่งตัวมาออกรอบทุกครั้ง อันนี้คือจุดเด่นของกีฬานี้เลย
อ่าแล้วก็มีกางเกงด้วยของผู้ชาย
กางเกงมีกางเกงผู้ชายด้วย
น่ารักมาก
ใช่ก็มี detail นี่เราก็จะเพิ่มพวก detail อะไรพวกนี้เข้ามาเนี่ยมี branding ป้ายเป้ยอะไรพวกนี้นะคะ
อืม
เอ่อจะมีขายาวด้วยแต่ว่าพอดีวันนี้ยังไม่เสร็จ
ชอบมากชอบที่ brands นี้มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ต้อง
สุดๆเลย
โลโก้เราต้องมา
แบบเด่นสุดไม่ซ้ำใครแล้วแบบ
ไม่ซ้ำ
นี่นอกมีแบบกระโปรงด้วยนะ
ตัวเนี้ย
อันนี้คือตอบโจทย์ผู้หญิงมากแบบมันน่ารักอ่ะ
ใช่ค่ะ คือตัวนี้เป็น signature เลยก็คือว่าเวลาวงสวิงเนี่ยนะ ตี golf ไปมันก็จะต้องสวิงใช่ไหม อันนี้ก็จะแบบเซ็กซี่นิดหน่อย คือเราจะไม่ได้แบบอุ๊ยโชว์เผยผิวอะไรขนาดนั้น
อ่า
แต่ว่าเราก็จะแบบอุ๊ยแพรมๆให้ลุ้นๆอะไรอย่างนี้ กีฬาก golf นี่เขามี night golf ด้วย ตีกลางคืน
ตีกลางคืน
ตีกลางคืน เพราะฉะนั้น
ก็เลยมีทั้งแบบแขนยาวแล้วก็แขน่สั้น
ใช เผื่อขี้ร้อนอะไรอย่างนี้
อ่า
อ่า
แล้วเหมือนขอโทษนะคะแอบเห็นว่ามีเป็นกางเกง feel กางเกงวอร์มด้วยอันนี้คือ
คือ
ใส่
เอ่อปกติเวลาตี golf เสร็จเนี่ยค่ะ ปกติเวลาตี golf เสร็จเราก็จะต้องเรียกว่าอะไรนัดกันทานข้าวต่อ
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลย เพราะว่าเหมือนมันเป็นการ hang out อย่างหนึ่งกับเพื่อนนะคะ hang out เสร็จอยู่ในสนามก็ยังไม่จบสิ้นนะคะ
อือหือ
ก็จะต้องทานข้าวด้วยกัน เพราะฉะนั้นเอ้ยบางทีเราอาจจะแบบใส่อะไรต่อดี มันจะต้องมานั่งคิดชุดมันจะต้องลำลองแค่ไหนหรือมันจะต้องดีแค่ไหน คือบางคนก็จะคิดเยอะเรื่องนี้เหมือนกัน เราก็เลยมีชุดเขาเรียกว่า after golf fashion ออกมา
น่ารักมาก นอกจากชุดน่ารักคือ accessory ก็มี
มีหมด
หมวกนี่เลย น่ารักมากแล้วมีสไตล์แบบความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทุกชิ้น อย่างอันนี้ก็คือลายจะเป็นลายสนาม
ใช่ค่ะ อ่ะ
golf ใช่ไหมคะ
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
คือแอบคุ้นๆ
มันดูออก
ใช่มันดูออกมันแบบตอนแรกอะดูไม่ออกแต่พอสังเกตแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นลายสนาม
ใช่ ใช่ค่ะ
golf หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นมันเป็นมันก็จะแบ่งเป็น part ของสนาม golf เขาเรียกว่า golf layout ก็จะเป็นแบบแฟร์เวย์มีสนามทรายมีน้ำมีแบบเอ่อ
อืม
tee off มีอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็เลยเอามาทำเป็นลายซะเลยก็เลยคอลเลกชันที่สองก็เลยใช้ชื่อว่า
อืม
บี บี Bunker
อุ้ยน่ารักถึงว่าเข้ามาแล้วรู้สึกเตะตาสุดคือกระเป๋ากระเป๋าน่ารักมากนอกจากชุดนอกจากชุดที่มีความแบบน่ารักเก๋กุ๊กกิ๊บเป็น fashion
ค่ะ
ผู้หญิงอย่างเราก็ต้องมีกระเป๋าที่แบบมีความ fashion แล้วก็
ใช่
สะพายแล้วรู้สึกว่าไม่ธรรมดา
จริงใบนี้ทำมาไว้สำหรับถ่ายแบบถ่ายแบบคอลเลกชันแรก
อืม
คือเราจะไม่เอา brands อื่นมาปะปน คือเราจะต้องเป็นตัวเราเราคือเรา
อืม
เราจะต้องโดดเด่นที่สุด ทุกอย่างต้องเป็นของเรา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นพี่ก็ลงทุนทำถุง
อืม
golf เองขึ้นมาถ่ายแบบ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะขาย แต่ปรากฏ เฮ้ย
มีคนชอบ
คนทักมาเยอะมากหลายสิบคน แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในแผนในอนาคตนะคะ ยังยังไม่ยังยังไม่ได้ทำใช่ใช่
รอเลย รอติดตามเลยเพราะว่าน่ารักมาก
ใช่แล้วก็คือสีมันคุณหนูไง
ใช่ใช่สีคุณหนูมาก
สีมันไม่ค่อยได้เห็น อืม ประมาณนี้ อันนี้ก็ส่วนอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นถุง
ใช่
golf สำหรับถือไปซ้อม อ่ะทุกอย่างก็ต้องมีมีฟังก์ชันของมัน
อืม
คือเวลาไปซ้อมเราอาจจะอยากซ้อมแค่สามสี่ไม้
อืม อืม
อันนี้แหละ ไม่ต้องแบกอันใหญ่ไป เออ
น่ารักมาก
ก็เนื่องจากนี้เป็นเอ่อช่วงสิ้นปีแล้ว ก็เลยแบบนี่คือใส่เตรียมรอไว้เลยนะ ก็เลย <laughs> คิดว่าเราไหนๆเราก็จะมีโทนสีเขียวแล้ว
สีแดง
เราก็เลยอยากให้น้องอีฟอะใส่สีเขียวมาเป็นคริสต์มาสคู่กันซึ่ง
อ๋อคู่กันเป็นค่
ใช
ริสต์มาส
นี่ก็เลยเล็งไว้แล้วแหละว่าอันนี้ดีไหม
อุ๊ย
ประมาณนี้ได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เออลองอันนี้แล้วกันนะคะ
น่ารักมาก โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ
อืม
นี่ค่ะแบงล่างเรียบร้อยอ่ะน่ารักเลยสามสีครบเป็นไงอันนี้ก็จะเป็นคู่คริสต์มาสน่ารักมากแล้วเสื้อใส่สบายมากมันแบบเบาตัวแล้วพอดีไซส์แล้วแบบไม่ไม่ดูไม่ดูย่นไม่ดูอะไรเลย
อืม
ใช่น่ารักแล้วดูแต่ละสีก็จะมีเป็นทางเซตของตัวเองแล้วหมวกน่ารักมากให้ดูด้านหลังนี่นะคะมีความเป็นเอกลักษณ์ทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ ใช่ นี่อันนี้ด้วย อันนี้ก็จะมีแบบยางรัด เพราะว่าในสนามเนี่ยบางทีลมแรง เราก็ต้องรัดเอาไว้ไม่ให้มันกระเด็นไป
ใช่มีหลายแบบเลย
อืมอ๋ออันนี้หมวกปีกกว้าง
อืม
เพราะแดดแรงมากจริงๆอืม
อืม น่ารักอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกขออนุญาต
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบลาย
นี่นะคะ อุ้ยน่ารัก คู่
เออ
มีให้เลือกใส่หลายแบบเลย ระหว่างคุณเมี่ยงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็แอบซนนิดนึงพาทัวร์อีกรอบ นี่ก็เป็นแบบชุดคู่แบบใครแบบมีแฟนอะไรเงี้ยก็พาแฟนตี golf ใส่คู่กัน น่ารักมากแบบ คู่รักหวานฉ่ำโดดเด่นสุดในสนาม golf อะไรอย่างงี้ ดูสิ ส่วนเราเป็นส่วนเกินของคู่นี้ <laughs> ก็ brands นี้นะคะ Birdie Bay แนะนำฝากเอาไว้ด้วย เพราะว่ามันน่ารักและมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากเลยจริงๆ ถ้ามาที่โชว์รูมนี้ก็จะมี service ให้นะคะกับคุกกี้ น่ารักมาก ดูสิคุกกี้แบบ เขามีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะเธอ ดูดิ น่ารักเนาะเขามีความใส่ใจอะ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถซื้อได้ช่องทางไหนได้บ้าง
อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือจะต้องเข้าไปที่ ไอ จี Birdie Bay ซึ่งเข้าไปปุ๊บก็จะมีลิงก์ไปตามช่องทางต่างๆ ซึ่งตอนนี้เรามีทั้งเว็บไซต์ birdie bay dot com นะคะ มีทั้ง LazMall ที่ Lazada นะคะ ก็คือ Birdie Bay มี ไลน์ Shopping นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีสาขาออนไลน์ที่สิงคโปร์ด้วยก็คือ birdie bay dot s g นั่นเอง แล้วก็ส่วนใครที่อยากจะมาลองไซส์จริงๆ เพราะว่าเราชอบฟิตหลวมไม่เท่ากันนะคะ ก็สามารถนัดเวลาเข้ามาลองที่โชว์รูม Birdie Bay ที่นี่ได้เลยค่ะ
แล้วโชว์รูมที่นี่อยู่แถวไหนคะ
โชว์รูม Birdie Bay นะคะ อยู่ที่ Town in Town นะคะ สามารถ Google คำว่า Birdie Bay ได้เลยค่ะ ทุกออเดอร์นะคะ ไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์นะคะ เราก็จะมีอันนี้แนบไปให้ด้วยก็คือ scorecard ของ Birdie Bay นั่นเองสำหรับให้สำหรับ จดสกอร์หรือว่าไม่จดก็ได้ <laughs> เอาไว้เป็น prop อะไรอย่างงี้
โอเคค่ะ วันนี้ก็ได้รู้ fashion ชุด golf เยอะมาก แล้วก็ได้มาดูสไตล์ชุด golf ที่น่ารักมากเป็นหนึ่ง brands ที่น่าสนใจมากๆแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณคุณเมี่ยงมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็อยากให้ไป brands ไหน ติดต่อได้นะคะ <laughs> บ๊ายบาย